หลังจากที่น้ำยางไหลมาแล้วทั้งคืนนะครับ เราก็จะนำน้ำยางที่อยู่ในขวดนะครับ ลงมาเทเพื่อทำเป็นยางก้นถ้วยนะครับ ส่วนคลิปของการไหลของน้ำยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครอยากเห็นก็เข้าไปดูนะครับ ในการเจาะร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ ใครที่ทำน้ำยางสดก็นำน้ำยางไปรวบรวมขายเป็นยางสด ส่วนผมทำเป็นยางก้นถ้วยก็เทกลับลงไปในถ้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ใช้กรดฟอร์มิกที่เจือจางแล้วนะครับ นำมากวนให้เข้ากับน้ำยางนะครับ เพื่อให้กรดช่วยในการจับตัวให้ยางน้ำยางเนี่ยจับตัวเป็นยางก้นถ้วยคุณภาพดีนะครับ น้ำกรดก็ผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อสามสิบนะครับ ให้กรดเจือจางแล้วนะครับ คนสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำยางก็จะจับตัวเป็นยางก้นถ้วยนะครับ ก็เป็นวิธีการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ